SCP-457 มนุษย์ไฟ คือกลุ่มเปลวไฟที่รวมตัวกันประกอบเป็นรูปร่าง มีพฤติกรรมเหมือนกับสิ่งมีชีวิต รูปพรรณสันฐานของมันสามารถเป็นได้ตั้งแต่เปลวไฟเล็กๆ เท่าปลายไม้ขีด จนถึงขนาดก่อตัวเป็นรูปร่างเหมือนกับมนุษย์หรือใหญ่กว่านั้น ซึ่งขึ้นอยู่กับว่ามันมีวัตถุที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงมากน้อยเพียงใด ลักษณะของมันนั้นภายนอกไม่ได้แตกต่างอะไรกับไฟที่เราเห็นกันโดยทั่วไป เว้นแต่ว่ามันเป็นไฟที่สามารถเคลื่อนไหว ราวกับมันมีความรู้สึกนึกคิด เหมือนกับสิ่งมีชีวิต ในขณะนี้ยังไม่ทราบว่าส่วนประกอบหรือรูปร่างที่แท้จริงของมันเป็นอย่างไรกันแน่ เวลาที่มันมีรูปร่างเป็นกองไฟปกติ จะไม่สามารถแยกแยะมันออกจากกองไฟธรรมดาได้ เว้นแต่ช่วงที่มันเคลื่อนไหว หรือก่อตัวเป็นรูปร่างเหมือนกับมนุษย์ จึงจะทราบว่ามันอยู่ตำแหน่งใด ในขณะที่มันยังมีรูปร่างเป็นเปลวไฟเล็กๆ มันจะพยายามทุกวิถีทางที่จะเคลื่อนตัวไปหาวัสดุใดๆก็ได้ที่ติดไฟ หรือกระโดดเข้าหากองไฟกองอื่นๆ เพื่อจะทำให้กองไฟของมันใหญ่ขึ้น จนสามารถก่อตัวเป็นรูปร่างมนุษย์ได้ และตัวของมันก็มีความต้องการที่จะเผาไหม้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า เพื่อให้ร่างของมันเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง และเมื่อ SCP-457 มีขนาดใหญ่ขึ้น มันก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นรูปร่างที่ซับซ้อนกว่าเดิมได้ แต่ส่วนใหญ่มันมักจะใช้รูปร่างที่เป็นมนุษย์เป็นหลัก และเมื่อมันเติบโตขึ้น สติปัญญาของมันก็เพิ่มขึ้นตามขนาดของมัน SCP-457 ถูกค้นพบในป่าแห่งหนึ่ง ช่วงฤดูร้อนปี สองพันเจ็ด มีผู้แจ้งเหตุว่าเกิดไฟป่าขนาดใหญ่และลุกลามอย่างรวดเร็วผิดปกติ ทางสถาบัน scp ได้เข้าทำการตรวจสอบ และพบว่าเป็นฝีมือของมัน จึงนำตัวของมันมากักกันไว้ SCP-457 มักจะสื่อสารความต้องการของมัน โดยการใช้ไฟเผาไหม้ผนังหรือพื้น เป็นภาพหรือตัวอักษร และในบางครั้ง มันก็จะทำเสียงให้เหมือนกับเสียงพูดของมนุษย์ได้ โดยการใช้เสียงแรงดันอากาศ กับเสียงปะทุของเชื้อไฟ เพื่อแทนคำพูดของมัน แต่มันจะใช้เสียงพูดไม่บ่อยนัก นอกจากเวลาที่มันมีขนาดใหญ่มากๆ และมีเชื้อเพลิงที่เพียงพอ และเมื่อมันก่อตัวขึ้นมาถึงจุดหนึ่ง บางครั้งมันก็จะแตกตัวออกเป็นสองร่าง หรือหลายร่าง ขึ้นอยู่กับปริมาณขนาดกองไฟ ซึ่งแต่ละร่างนั้นก็จะมีความรู้สึกนึกคิดที่เป็นอิสระต่อกัน ในยามที่วัตถุที่สามารถใช้เป็นเชื้อเพลิงได้หมดลง แต่ละร่างที่แตกออกไปนั้น ก็จะหันมาโจมตีกันเอง โดยแต่ละร่างก็จะพยายามเข้าไปดูดกลืนหรือรวมร่างกับกองอื่นที่เล็กกว่า SCP-457 เป็นสิ่งที่มีความอันตรายอย่างมาก เพราะมันต้องการที่จะเผาทำลายวัตถุทุกอย่าง และสิ่งมีชีวิตทุกชนิด อีกทั้งมันยังมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดไม่ต่างจากมนุษย์ แต่พฤติกรรมของมันนั้น ส่วนใหญ่แล้วสามารถคาดการณ์และควบคุมได้ เพราะมันมีความต้องการเพียงอย่างเดียว คือการหาเชื้อเพลิงให้มากขึ้น และลุกลามออกไปมากที่สุดเท่านั้น การกักกันตัวมันจึงทำเพียงแค่ควบคุมไม่ให้มันอยู่ในสถานที่ที่มีเชื้อเพลิง และมีระบบดับเพลิงที่มีประสิทธิภาพเท่านั้น ก็สามารถกักกันมันได้แล้ว สถาบัน SCP จึงจัดให้มันอยู่เพียงแค่ในระดับยูคลิดเท่านั้น แต่ขึ้นชื่อว่าไฟแล้ว ยังไงมันก็อันตรายอยู่ดี SCP-457 เคยหลุดจากการกักกัน และทำให้เกิดเหตุระเบิดครั้งใหญ่มาแล้วครั้งหนึ่ง เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ได้นำตัว SCP-457 มาสัมภาษณ์ เพื่อประเมินพฤติกรรม หลังจากด็อกเตอร์ผู้เชี่ยวชาญได้ถามความรู้สึกของมันว่ารู้สึกอย่างไรที่ถูกกักกันที่นี่ มันได้แสดงความไม่พอใจออกมาอย่างมาก และพูดว่ามันไม่ชอบที่นี่ เพราะมันไม่มีเชื้อเพลิง ให้มันเผาไหม้ได้อย่างอิสระ เพราะทางสถาบัน SCP มีเชื้อเพลิงให้มันจำกัด เพื่อประคับประคองให้มันไม่ดับไปเท่านั้น แต่มันต้องการเติบโตขึ้น มันอยากได้เชื้อเพลิง อยากได้อากาศ มันพูดซ้ำๆว่า ข้าอยากจะลุกไหม้ อยากจะลุกไหม้ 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 แล้วจากนั้นมันก็เริ่มเคลื่อนที่ไปรอบพื้นที่กักกันอย่างต่อเนื่อง เหมือนกับกำลังหาทางออกตามผนังและเพดาน แม้ทางเจ้าหน้าที่จะขู่มันว่าหากมันไม่หยุดเคลื่อนไหว มันจะถูกฉีดน้ำจากระบบดับเพลิงที่ติดตั้งไว้ เพื่อให้มันตัวเล็กลง มันก็ยังไม่กลัว เพราะตอนนี้มันอยู่ในอารมณ์ที่เกรี้ยวกราดอย่างมาก มันพยายามโจมตีแผ่นกระจกที่กั้นมันเอาไว้ โดยการพุ่งตัวเข้าไปกระแทก ส่งผลให้วัสดุอุดกันรั่วที่เชื่อมเอาไว้ เกิดรอยแยก มันจึงได้อาศัยช่องทางนี้หนีเล็ดลอดออกมา จากนั้นมันก็พุ่งเข้าหาวัสดุทุกอย่างที่ขวางหน้า เพื่อเผาผลาญให้วอดวาย มันกระโดดเข้าใส่มนุษย์ และเผามนุษย์ทุกคนที่อยู่ใกล้มัน เจ้าหน้าที่ของสถาบันต่างอพยพวิ่งหนีเอาชีวิตรอดกันอย่างวุ่นวาย และทันใดนั้นเองมันก็พบกับแหล่งเชื้อเพลิงที่มันปรารถนา นั่นคือถังกักเก็บน้ำมันเชื้อเพลิงของสถาบัน SCP มันไม่รอช้ารีบกระโจนเข้าใส่ในทันที จากนั้นก็เกิดเหตุระเบิดครั้งใหญ่ ดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่ว ตามมาด้วยเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในสถาบัน SCP หลังจากเหตุการณ์สงบลง เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงไหม้ได้แล้ว SCP-457 จึงถูกกักกันอย่างระมัดระวังมากขึ้น ปัจจุบัน SCP-457 ถูกขังไว้ในห้องขนาด ห้าคูณห้า เมตร ซึ่งพื้นผิวทั้งหมดจะต้องติดวัสดุกันไฟแบบต่างๆ เช่น กระเบื้องแร่ใยหิน และแผ่นเพอร์ไลท์ หรือแผ่นฉนวนกันความร้อน หนารวมกันไม่น้อยกว่า ยี่สิบสองจุดเก้า เซนติเมตร และมีการติดตั้งหน้าต่างกระจกกันแรงระเบิดสำหรับไว้สังเกตการณ์ นอกจากนั้นทางเข้าห้องกักกันยังต้องมีการควบคุมอุณหภูมิ และมีห้องกันอากาศ ซึ่งสามารถปิดไม่ให้อากาศเข้าได้ในกรณีฉุกเฉิน เพราะเมื่อไม่มีออกซิเจน ไฟก็ไม่สามารถติดขึ้นมาได้ ห้องกักกันจะมีการควบคุมให้มีความชื้นอยู่ในระดับสูงเสมอ มีระบบระบายน้ำอยู่ที่พื้น และติดตั้งระบบฉีดน้ำแบบเป็นฝอย ซึ่งจะเปิดไว้ตลอดเวลา กับสายฉีดน้ำฉุกเฉิน ที่สามารถฉีดน้ำด้วยแรงดันสูงได้ บุคลากรของสถาบันที่จะเข้าไปในห้องขัง SCP-457 เพื่อเข้าไปเติมเชื้อเพลิงให้มันนั้น จะต้องสวมชุดกันไฟแบบปิดมิดชิดทั้งตัว และต้องเข้าไปเป็นกลุ่มสามคน โดยจะมีสองคน ถือโล่กันแรงระเบิดระดับสูง กับเครื่องดับเพลิงฉุกเฉินเข้าไปด้วย ปัจจุบันสถาบัน scp กำลังประสบปัญหาในการที่จะหาเชื้อเพลิงให้ SCP-457 เผาไหม้ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้มันดับ ซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาว่าอาจจะใช้ผงแป้งมันฝรั่งมาเป็นเชื้อเพลิง ซึ่งได้จาก SCP หนึ่งหกแปดเก้า ถุงกระสอบที่ผลิตมันฝรั่งได้ไม่จำกัด หรืออาจจะใช้ SCP หนึ่งสองสี่ ดินที่ปลูกต้นไม้ได้อย่างรวดเร็ว เพื่อปลูกต้นไม้เอาไว้ตัดมาเป็นเชื้อเพลิงให้แก่ SCP-457 ได้อย่างต่อเนื่อง และนี่ก็คือเรื่องราวของ SCP-457 เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจบคลิป อย่าลืมชมภาพแฟนอาร์ตที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะ สวยและเท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย